สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่ปานด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่ปานค่ะซื้อรถกับทางน้องแจ็คเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คือ ผมเลือกรถ ผ่านอินเทอร์เน็ตมาหาแล้วก็น้องแจ็คเป็นผู้โชคดีจริงๆผมมาในโปรไฟล์ที่ต่ำมากในอินเทอร์เน็ตนะผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาติดต่ออย่างเงี้ย แต่พอดีว่ามีน้องแจ็คมาแล้วก็ดูแลอย่างดีเลยยิ่งกว่ารถตัวเองนะรถผมน้องแจ็คดูแลกว่ารถตัวเอง
แสดงว่าเจอกันในโซเชียลในคลับใน
ในโซเชียลแล้วก็โทรมาน้องแจ็คโทรมาอาจจะได้
ค่ะ
contact มาจากศูนย์บริการอะไรเนี่ยนะเพราะจริงๆคนแรกที่ติดต่อคือผมติดต่อไปนะไม่ใช่น้องแจ็คหรอกเป็นผู้หญิงแต่เขาไม่ติดต่อมาไงน้องแจ็คติดต่อมาก่อน
<laughs>
ก็โอเคก็ประทับใจมากครับผมน้องแจ็คเนี่ย น้องแจ็คแป๊บเดียว แต่งรถพี่เหมือนรถตัวเองทุกอย่างเลยดูแลครับ ก็
แล้วตัวรถวันนี้เป็นไงบ้างคะ
เยี่ยมเลยครับแพลตินัม สุดยอดมากทุกอย่างครบครัน ออปชั่นมาเต็มเลยครับ ผมไปดูมาหลายยี่ห้อแล้วอย่าไปบอกว่ายี่ห้อไหนบ้างเลยแต่ผมว่าผมรอคอยอยู่ V6 ตอนนี้ครับ V6 Platinum แรงแรงครับแรง
<laughs> อ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกันกับการใช้งานเกี่ยวกับด้านไอทีของพี่อ่ะเพราะว่า
ครับผม คือจริงแล้วเป
คันนี้แรงมาก
็นคนขับรถเร็วแต่ว่าปลอดภัยนะ
ครับ
เราชอบ ขับช้าๆบางทีแฟนก็ไม่ค่อยชอบขับช้า มันไม่ช้าทำอะไรเร็วๆอย่างเงี้ยแต่เราก็ชอบความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเรา
อ่า
ครับ
ก็มาดูรถที่สมรรถนะมันได้ก็กับเพื่อนดูไว้ หลายปีแล้วแหละเคยมาลองนะแต่ว่าเครื่องมันยังไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วของที่มีอยู่มันก็มีอยู่แล้วเครื่อง 3,000 อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วมาเจอโอ้โห V6 จัดเต็มมาเลยมาในนี้แล้วก็ออปชั่นมันเยอะมากในรถเนี่ยทั้งข้างนอกข้างในไฟเฟยอะไรทุกอย่างครับไม่พลาดมาเลยน้องแจ็คเนี่ยผมแนะนำ
อืมการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะพี่
ดีมากครับผมการต้อนรับดีมากเลยไปรับถึงบ้านเลยนะวันนี้
ไปรับลูกค้า
รับถึงบ้าน
<laughs>
ถึงบ้านเลย
ครับผม
ครับ
โอ้มีอ๋อมีการมีบริการไปรับลูกค้าถึงบ้านเลยโอ้เอ๊ะอยู่ไกลไหมคะพี่ปาน
ใช่ไปรับถึงบ้านเลย
บางใหญ่
ไม่ไกลไม่ไกลใช่ไหม
อยู่บางใหญ่ลูกค้าอยู่บางใหญ่ใกล้ๆบ้าน
อยู่บางใหญ่
ซอยกันตนา
ผมเลย ครับ
ไม่ไกลไม่ไกล
อ๋อ มาพร้อมกัน
ใช่
ให้ไปรับเลยแหละไม่ใช่มาพร้อมกัน
<laughs> อยากให้ทางพี่ปานฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูมกับทางน้องแจ็คค่ะ
ฝากไว้เพื่อนผมมีหลายท่านเลยครับตอนนี้ต้องการสนใจแต่ว่าติดภารกิจอยู่ก็ ไม่ว่าคนใกล้ชิดหรือว่าดูผมใน Facebook ใน LINE ในผมก็มี TikTok มีหลายๆช่อง ให้โปรไฟล์อาจจะดูไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เข้าไปดูข้างในหน่อยผมก็จะมีรีวิวอะไรบางอย่างไว้ก็แนะนำครับฟอร์ดเลยกับน้องแจ็คแป๊บเดียวน้องแจ็คอย่ายืนงงเลยดูกล้องหน่อย
ครับ ครับ
เดี๋ยวพี่แนะนำให้จะมีเพื่อนๆ
<laughs>
ครับ
อะไรมามีหลายท่านที่สนใจอยู่ครับ
ครับ
พี่น่าจะเป็นสายคอนเทนต์เพราะดูจากการแต่งตัวจากใส่เสื้อผ้า
ก็ นิดหน่อยนิดหน่อย
แพลตินัมแล้วนี่คือมาแบบว่าดราก้อนบอลแซดมาเลย
<laughs> จริงๆต้องซุนหงอคงเดี๋ยวนี้ได้
<laughs> นี
เดี๋ยวมา
่ ได้เลยค่ะยังไงขอบคุณพี่ปานอีกครั้งนะคะเดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงผู้ลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ
ได้ขอบคุณมากเลยดูแลอย่างดี ครับผม
ครับ ก็ขอบพระคุณพี่ปานมากๆเลยนะครับที่ไว้วางใจให้น้องแจ็คได้ดูแล
ขอบคุณครับ
Platinum V6 คันนี้ แล้วก็ให้น้องแจ็คจัดสรรชุดแต่งให้เต็มขนาดนี้นะครับ
ครับ
ก็ถ้าหากมีปัญหาในส่วนใดสามารถติดต่อหาน้องแจ็คได้เหมือนเดิม
ครับ ครับ
ตอบเร็วเหมือนเดิมไม่หายไปไหนแน่นอน
ครับผม
นะครับ ก็ขอบพระคุณพี่ปานมากๆเลยนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณครับขอบคุณตากล้องด้วยครับสุดยอดเลย
ครับเฮงๆรวยๆนะครับพี่ครับ
ขอบคุณขอบคุณตากล้อง ครับโถูกหวยได้เลย 99445นะครับผม
ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับ